นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พระ มาจะโลกา ธิปติ สัมปติ กาตังสลีอัง จีวรังอาจาจา ทัง สันติทัสสะ ตัง ปรัสสะ ทัสสะติตา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะ ทัง ขอกราบอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้า
หลวงตาปกติก็บ่เคยขึ้นมาเทศนาในธรรมาสน์ จักเถื่อ ขึ้นไปก็ ส่วนมากสินั่งคุยกันเว้ากันถามกัน เรียกว่าสนทนาธรรม เนาะ มาเนี่ยเพิ่นมาให้สาธยายธรรมมันก็เป็นเขินๆอย่างไรบุบ่คือนะ เคยแกนั่งกินข้าว อ้อมวงกันจำญาติกันกินนะไปนั่งโต๊ะกินข้าวใส่ส้อมใส่ มีดบ่คือแล้วคนบ้านนอกพระบ้านนอกเนาะ เมื่อนี้ได้มา ถิ่นครูบาอาจารย์ในวันวิสาขะครูบาอาจารย์ก็เล่า เรื่องเล่าหยังเล่าไปหมดแล้วล่ะ ไผก็สิบ่ฮู้เนาะ มื้อนี้มื้อวันเพ็ญเดือนหก แม่นบ่ วันวิสาขบูชา วันแห่งการตรัสรู้ประสูติตรัสรู้และการดับขันธปรินิพพาน พวกเราชาวพุทธทุกคนเนาะ ต่างก็ฟังมาทุกปีทุก ตลอด เนาะ วันสำคัญ ในทางพุทธศาสนาศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญาเป็นศาสนาแห่งการศึกษา ไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อความศรัทธาอย่างเดียว เนาะ เพราะฉะนั้นความศรัทธาความเชื่อเนี่ยนะศรัทธาเหล้าก็ไปกินเหล้า ศรัทธาการพนันก็ไปนะความเชื่อ อ่ะเห็นไหม ศรัทธาพญานาคศรัทธาโน่นนี่นี่ก็นั่นเรียกว่าศรัทธาแต่ไม่ใช่ศาสนาพุทธ พุทธศาสนา จะต่างกับ ศาสนาอื่นทุกศาสนาต่างกันยังไง เออ เรียกว่าศาสนาอื่นเป็นอัตมันหรือปรมาตมัน นะ อ่ะบอกง่ายๆว่าเป็นศาสนาแห่งอัตตาใหญ่ศาสนาอื่น นะไปร่วมกันอยู่ เป็นเทวนิยมแต่ศาสนาพุทธเป็นอเทวนิยมเป็นอนัตตาไม่ใช่ อัตมันอัตตา เนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องประเพณี อ่าเราต้องเข้าใจเรื่องศาสนาพุทธศาสนาพุทธะแปลว่าตื่นพุทธศาสตร์ แปลว่าศาสตร์ของผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบาน นะ เห็นไหมส่วนไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์ก็ตรงๆละนอนนะ นอนหลับ เนาะแปลว่าผู้งมงาย อ่านี่เห็นบอกศรัทธาอย่างเดียวเพิ่นว่างมงาย เนาะ เออ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นศาสนาแห่งการเรียนรู้ เป็นศาสนาแห่งการศึกษาไตรสิกขา ไตรเนี่ยสามคืออย่างวะเนี่ย อ่าอธิศีลอธิจิตก็เป็นสามอธิจิตอธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ ให้เจริญให้ทำให้ศึกษาเรื่องนี้เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธถึงเป็นศาสนาตรงข้ามกับไสยศาสตร์ เพราะเป็นพุทธศาสตร์เนาะ เออ ทุกวันนี้ศาสนาพุทธเรากลายเป็น จักแยกบ่ออกละพุทธกับพราหมณ์แล้วเนี่ย เนาะ อ่าบุญกับพระเวทบุญ เอียงละบุญบังไฟเพราะว่า บุญนั่นบุญนี่สารพัดบุญนะ เออ บุญได้ก็ยาบุญบังไฟมันกินเหล้าเมายาบุญได้ก็กินแต่เหล้าเมาแต่ยาเนาะจักอันใดเป็นบุญเราแยกแยะบ่ฮู้ว่าอันใดบุญ อะไรคือบุญบุญคืออะไร อ้างแต่บุญ นะ เอาแล้วเนาะ เฮ็ดบุญพันทุกข์ ลังเทื่อเนี่ยมาวัดลังสิกลับไปผัดพิษกันกับลูกกับผัวก็มีมาเฮ็ดบุญเพราะว่า อ่า จักอันใดบุญวันเถาะคันเฮ็ดละเดือดร้อนมันเป็นบุญอยู่บ่ซั่นเด้ เนาะบุญเนี่ยมันต้องเบาต้องสบายสิ เนาะ แม่นบ่ล่ะ อ่าเพราะฉะนั้น อ่า หลวงตาว่า ศาสนาเฮานี่กลายเป็นศาสนาพราหมณ์ หาข้าวให้พระพุทธรูปกินก็มี กินได้อยู่บ่พระพุทธรูป ฮะ นี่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 เขาเรียกว่าเป็นความเชื่อ เอาไปเอามาเป็นศาสนาผีไปแล้วเนี่ยบัดนี้ นะ แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนี่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญา เนาะ อ่า ผู้ใดสิว่างเลยยา อ่าสิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่าไปทำมันเสียเวลา นะ เพราะฉะนั้นอานาปานสตินี่พระพุทธเจ้ารับรอง อ่าบ่แม่นรับรองธรรมดาเด้ อานิสงส์ของอานาปานสตินี่เพิ่นก็ว่าไว้อีก ย้ำไปอีกเด้วิหารธรรมเห็นบ่เป็นที่อยู่ของพระอริยะเป็นที่อยู่ของตถาคต นี่อานาปานสติวิหาระวิหารวิหารแปลว่าที่อยู่ มองอยู่อันดอก อ่า คู่มือนี่มันกลายเป็นอาจาริยวาทอาจารย์กูอาจารย์มึงแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ไปวัดหลายวัดหลายว่าอาจารย์ตีกันอยู่ทั้งหัววสันวัดทอ จักสิฟังอาจารย์ใดครับ เนาะ เออ อาจารย์กูดีอาจารย์มึงผิดอาจารย์กูถูกเอาแล้วอาจารย์นั่นว่าจังสั่นอาจารย์นี่ว่าจังสี่ อ่ะเอาไปนั่งบ่เคยสงบจักเถื่อมีแต่ความคิด นะ เต็มไปด้วยความสงสัยลังเลต่างๆนะ มันเป็นอย่างยังสงสัยมันเป็นสัญญา อ่ะ ไปนั่งคิดเอา พันว่าเจ้าของหูได้หัน มันบ่หาแต่มานั่งหรอกมาปฏิบัติหรอกก็จะคิดซื่ออยู่ไสมันก็คิดหรอก นะ มาปฏิบัติธรรมเพื่อจะรู้ทันความคิดนี่แหละ นะ มันจบอยู่มองนี้ มันจบอยู่ตรงนี้ อ่ะ ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมเพิ่นว่า หลวงตานี่ละว่า ดูกายหมายถึงดูลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละคือดูกาย กายคตาสติเนาะเออนี่มีสติอยู่ในกายกายหมายถึงลมเข้าลมออกนี่เรียกว่ากาย เห็นไหมกายในกาย นะ สิเป็นจังไหนก็อย่าฟ้าสิสลมแผ่นดินไหวก็อย่าถิ่มลม นะอย่าถิ่มลม อ่ะนี่ นี่มองสิผ้าไป จบอยู่มองนี่ล่ะอานาปานสติเนี่ย นะ เพราะฉะนั้น ความคิดเนี่ยมันเร็ว นะ เร็วนะเร็วมาก มันมีกำลังมากมีอิทธิพลมาก เพราะฉะนั้นทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติแค่เจริญสติสติเนี่ยมันพอ แต่ทุกวันนี้ สติมันมีอยู่แต่มันมีน้อย นะ อ่า เพราะฉะนั้นสติตัวนี้แหละ สติเนี่ยเปรียบเหมือนหลอดไฟเนี่ย ปัญญาเหมือนแสงของหลอดไฟถ้าขาดสติก็ขาดความเพียร อ่ะถ้ามีสติก็มีความเพียรเท่านั้นล่ะ อ่ะ อยู่มองไหนก็เป็นภาวนาถ้ามีสติรู้สึกตัว อ่ะ ไม่ต้องไปหู้ยังไรแค่หู้สึกโตสือมีสติได้การเลย เนาะ หลวงตาเคยอุปมาว่าความคิดเนี่ยมันวิ่งเร็ว อุปมาเหมือนรถวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สติเราเนี่ยตอนนี้วิ่งยี่สิบ สามสิบเองมันเลยไม่ทัน เพราะฉะนั้นอยากรู้ทันอยากทันความคิดอีกต้องเจริญสติ เจริญขึ้นให้มันวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากันลองดู เกิดดับเกิดดับเกิดดับเลย แค่นี้ ไม่ได้ไปทำอะไรมาก ทำให้มากอ่ะ เจริญสติอย่างเดียวเนี่ยในอานาปานสติมัดไว้กับลมเนี่ย นะ อ่ะ มันจะคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตามอย่าไปยุ่งกับมัน ฮะ ทิ่มมันทั้งดีทั้งชั่วนะตัว อ่ะ มันเลยจะคิดซื่ออย่าไปหัวซ่ามันไหลความขึ้น เสือมันคักไหลเด้ อ่ะ นำมันคักคักอัดมันคักคักนะล่มเนี่ยอย่าสิพากันเกิดมาตายเล่นได้เนี่ย นะ มันจะรีโตน